สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาประจำช่วงครึ่งเดือนหลังกันแล้วระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 มกราคม ของชาวลัคนาราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน จนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม แต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทยแล้วได้ลัคนาสถิตราศีเมษคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ให้นี้นะคะก็จะมีความชัดเจนและก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวพระอังคารได้โคจรเดินหน้าแล้วนะคะหลังจากที่โคจรถอยหลังมานานประกอบกับตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมดาวพระพุธเองคือดาวแห่งคำพูดการเจรจาก็โคจรเดินหน้าเต็มกำลังเช่นกันและดาวพระมฤตยูที่โคจรทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีเมษที่ภพตนุแปลว่าตัวตนของท่านก็ได้โคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้วทำให้วิถีชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษนับจากนี้จะเริ่มคึกคักเริ่มเดินหน้ามีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำหรืออะไรที่เคยล่าช้าอุปสรรคปัญหายืดเยื้อเรื้อรังจะหมดไปความสำเร็จจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านลงมือทำแน่นอนแต่การที่ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษนั้นคือดาวพระอังคารนั่นเองได้โคจรเดินหน้าก็จริงแต่การโคจรในช่วงนี้ยังได้ตำแหน่งประยูคืออ่อนกำลังอ่อนแรงเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษต้องฟังให้ดีเลยนะคะเมื่อดาวประจำตัวของท่านโคจรอ่อนแรงแบบนี้ท่านก็อย่าโคจรหรืออย่าชักช้าตามดาวท่านควรจะต้องผลักดันตัวเองแอคทีฟตัวเองขยันเป็นสองเท่าเพื่อทดแทนกำลังดาวที่อ่อนแรงลงแม้ดาวประจำตัวของท่านจะโคจรอ่อนแรงด้วยตำแหน่งประก็ตามแต่ด้วยความที่ได้ตำแหน่งราชาโชคราชาโชคเป็นเกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทยคือผลบุญเก่าส่งให้เห็นเด่นสง่าไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะทำอะไรก็จะได้มาแบบง่ายๆแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันทำให้หากท่านขยันลุยเดินหน้าตั้งใจ ตามที่อาจารย์บอกความสำเร็จจะตามมาได้ไม่ยาก ประกอบกับในช่วงที่มีดวงดาว3ดวงได้โคจรเกณฑ์ที่ดีเด่นในทางโหราศาสตร์ไทยคือปัสสาวะทศเกณฑ์นั่นเองคือดาวพระอาทิตย์ดาวแห่งเกียรติยศชื่อเสียงดาวพระศุกร์ดาวแห่งเสน่ห์และการเงินดาวพระเสาร์ดาวแห่งการงานได้เกณฑ์ที่ดีเด่นแบบนี้กับชาวลัคนาราศีเมษท่านไม่ควรชักช้าอยู่ใยควรจะลุยเดินหน้าอย่าลีลอช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีความโดดเด่นมีเสน่ห์แถมได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนจากมิตรและสังคมเพศตรงข้ามดีอีกด้วยดาวพระราหูเองก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภได้โคจรร่วมกับดาวพระมฤตยูที่ทับจุดเกิดท่านอยู่ที่ภพตนุแปลว่าตัวท่านทำให้ระยะนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตอาจมีโชคไม่คาดฝันหรือไม่ระยะนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะชอบเดินทางชอบแสวงหาสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นหรือมีไอเดียบรรเจิดหรือเจ้าโปรเจกต์หรือช่วงนี้ท่านอาจจะไปศึกษาค้นคว้าอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมยิ่งเกี่ยวกับพวกต่างประเทศหรือพวกไฮเทคโนโลยีสื่อโซเชียลพวกนี้จะดีมากแต่ดาวประจำตัวของท่านโคจรอ่อนแรงแบบนี้ทำให้จะทำอะไรก็ตามระมัดระวังนิดนึงอย่าหูเบาระวังการถูกหลอกถูกโกงหรือถูกหวังผลประโยชน์ได้ง่ายๆด้วยหรือบางทีเส้นผมบังภูเขานะคะเพราะฉะนั้นหากใครชักชวนไปทำอะไรในทางที่มันไม่ดีท่านก็อย่าไปนะคะพยายามชั่งใจนิดนึงเพราะระยะนี้การตัดสินใจของท่านอาจจะดูไม่เป็นตัวตัวเองอยู่นะคะควรจะมีที่ปรึกษาเคียงข้างไว้บ้างจะดีที่สุดและในช่วงนี้ดาวพระเกตได้โคจรอยู่ในภพมรณะแบบนี้ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำเกี่ยวกับเรื่องลึกลับแต่ก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัดไปบ้างบางท่านก็มีเกณฑ์เดินทางไกลหรือเดินทางไปยังสถานที่แปลกๆแต่ก็ไม่ควรประมาทกับการเดินทางควรใช้ความระมัดระวังหากรู้ว่าท่านขับรถไม่ได้อย่าฝืนนะคะระวังอุบัติเหตุเพศภัยจากน้ำเป็นเหตุด้วยนะ ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะต้องบอกเลยว่าสภาพคล่องทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะค่อนข้างดีมากเพราะดาวการเงินของท่านคือดาวพระศุกร์นั่นเองได้โคจรได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทยที่อาจารย์บอกคือปัสสาวะ ทศเกณฑ์ทับกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่สมพลเสริมกำลังให้มีเกณฑ์จะได้รับเงินมากขึ้นตามวาสนาแต่ละท่านด้วยถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์คือดาวการเงินของท่านเลข6จะเจอดาวคู่ศัตรูคือเลข7นั่นเองทำให้รายได้นะคะเข้ามาในระยะนี้เนี่ยอาจจะมีรายจ่ายบ้างและรายได้เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาค่อนข้างมากด้วยหากท่านไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็จะทำให้มีเงินเหลือเก็บประกอบกับท่านใดนะคะที่มีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมเนี่ยนะเรียกว่าสภาพคล่องทางด้านการเงินเนี่ยดีทั้งสองทางเลยนะทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมเลยบางท่านก็มีเกณฑ์ขายของเก่าที่มีค่าได้หรือที่ดินมรดกหรือได้รับมรดกหรือบางทีอาจจะได้เงินเก่าที่ค้างจ่ายหรือตกเบิกมานานกับได้ข่าวเข้ามาด้วยนะคะบางท่านก็ได้เงินจากคนอื่นนะคะที่ทำไม่ได้หรืองานที่คนอื่นทำไม่ได้เนี่ยส้มหล่นมาให้ท่านทำได้เป็นจ็อบพิเศษไปนะคะแต่การที่ดาวคู่ศัตรูยังคงโคจรร่วมกันอยู่แบบนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงวันที่ 16 จนถึงวันที่ 25 นี้นะคะท่านต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีหรือในเรื่องของการเงินให้ดีและต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงหรือถูกเอาเปรียบในเรื่องของการเงินไว้ด้วยนะคะอาจจะสูญเสียผลประโยชน์ได้ถ้าท่านไม่รอบคอบในวันที่ 25 มกราคมดาวพระศุกร์ดาวการเงินของท่านจะโคจรเข้าพบลาภะตามมาด้วยดาวพระเกตุก็จะโคจรเข้าพบปัตตนิทำให้ชาวลัคนาราศีเมษจะมีโชคลาภแบบฟุกๆเข้ามาการตกลงเจรจาในเรื่องของการเงินประสบผลดีและราบรื่นทำอะไรก็มักจะมีผลตอบแทนดีเรียกว่าในช่วงนี้อาจจะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วยโดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าส่งออกต่างประเทศธุรกิจต้องมีการเดินทางธุรกิจที่ต้องมีการออกสื่อโซเชียลก็ได้หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไฮเทคโนโลยีพวกทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์มือถือนะคะหรือเกี่ยวกับพวกนักวิจัยนักประดิษฐ์นักคิดค้นด้วยหรือการขายของสวยงามอาชีพบริการอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการขายอาหารขายขนมอะไรพวกนี้หรืออาชีพบันเทิงก็ได้นะก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินแบบค่อยเป็นค่อยไปหลังจากวันที่ 25 มกราคมนี้นะคะทางด้านการงานชาวลัคนาราศีเมษนะคะก็ยังคงต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างอยู่อาจจะมีงานโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้ทำหรือเป็นงานรูปแบบใหม่เข้ามาให้ท่านได้เรียนรู้ งานที่เข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้อาจจะมีการทำงานร่วมกันเป็นทีมหรือทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มบ้างแต่งานที่เข้ามาดูแล้วนะคะจะมีความก้าวหน้าดีเพราะดาวการงานของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวพระเสาร์ได้โคจรเป็นตำแหน่งกระเสตาธิบดีแถมยังได้เกณฑ์ที่ดีเด่นทางโหราศาสตร์ไทยคือปัสสวะทศเกณฑ์แต่ดันเจอดาวคู่ศัตรูคือดาวพระศุกร์ในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 25 มกราคม อาจจะมีความขัดแย้งกับคนในที่ทำงานหรือคนที่ทำงานร่วมกันหรือขัดแย้งกับคู่สัญญาหุ้นส่วนของท่านหรือมีค่าใช้จ่ายกับงานบ้างแต่พอหลังจากวันที่ 25 มกราคมไปแล้วดาวพระศุกร์นั้นจะโคจรออกจากตำแหน่งตรงนี้หนีดาวคู่ศัตรูทำให้ดาวการงานของท่านคือดาวพระเสาร์โคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่ธาตุไฟส่งเสริมให้งานในช่วงนี้จะมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านใดที่อยู่ในช่วงของการสร้างผลงานสร้างตำแหน่งในช่วงนี้จะเหมาะมากเลยกับการที่ท่านจะ active สร้างผลงานโชว์ความโดดเด่นแสดง skill ความสามารถของท่านออกมาให้เต็มที่ทำให้ท่านจะได้รับการพิจารณาในเรื่องของตำแหน่งดีหลังจากวันที่ 25 เป็นต้นไปทางด้านความรักคนโสดช่วงที่ดีของการมีความรักคือช่วงตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 25 อาจจะมีเกณฑ์เจอคนรักเพราะงานเป็นเหตุแต่ก็ขอให้ศึกษาดูใจกันนานๆสักนิดหนึ่งนะคะเพราะเนื่องจากดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูอาจจะเจอคนที่เราไม่คาดคิดว่าจะเป็นไปตามที่เราต้องการหรือเป็นไปตามที่เราเห็นก็ได้เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันสักนิดหนึ่งแต่พอหลังจากวันที่ 25 ไปแล้วอาจจะเจอจากการติดต่อพูดคุยเจรจาหรือการเดินทางเป็นเหตุด้วยทางด้านคนมีคู่ครองอยู่แล้วในเรื่องของความรักนะคะระยะนี้ต้องระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งเพราะเรื่องของอารมณ์ต่างคนต่างเหวี่ยงวีนง่ายบางครอบครัวก็อยู่ในสภาวะตึงเครียดก้ำกลืนฝืนทนก็ขอให้ประคับประคองกันให้ดีๆก็แล้วกันพยายามรักษาอารมณ์ตัวเองให้ได้ควบคุมตัวเองให้อยู่นะคะถ้ายังอยากจะมีความรักดีๆต่อกันก็พยายามหยุดที่ตัวเราพยายามควบคุมที่ตัวเราจะดีที่สุดและอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่โคจร return ทับจุดเกิดดวงเมืองของเราและทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีเมษด้วยและจะอยู่แบบนี้ไปจนถึง 8 มีนาปี 66 นี้และการรับมือกับดาวพระราหูที่โคจรยกย้ายราศีมาทับจุดเกิดดวงเมืองของเราและทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีเมษอยู่ด้วยจนถึงตุลาปี 66 นี้ด้วยนะคะหากชาวลัคนาราศีเมษท่านใด อยากจะไปวางแผนรับมือกับดาว2ดวงนี้ ท่านสามารถกดเข้าไปรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ส่วนท่านไหนอยากจะมาวางแผนดวงชะตาเป็นไลน์ส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ ท่านก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe และคอมเมนต์ดีๆ พลังงานบวกดีๆ ที่เติมเต็มกำลังใจซึ่งกันและกันเสมอมาทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษประสบความสำเร็จต้อนรับปีพุทธศักราช 2566 นี้ให้ท่านมีความก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรือง แล้วขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดทำประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ